คิดเห็นของผม อยากทราบความคิดเห็นของผมใช่ไหมครับ ถูกไหมฮะ มีข่าวออกมาว่าเอ้ยจะมีการไปแจ้งความกองปราบจะมีการออกหมายจับยูทูบเบอร์อีกห้าคน มีการเอาคลิปวิดีโอ นะครับ ทุกขั้นตอนทุกช่วงเวลาที่ลุงพล เอ่อเดินตรงไหนมีเปลี่ยนรถตรงไหน นะใช่ไหม ทุกคนกังวลใช่ไหมครับ ไม่ต้องไปกังวลครับ ไม่ต้องไปกังวลครับ นะฮะ ทำไมผมถึงพูดว่าไม่ต้องไปกังวลครับ เพราะทุกคนต้องย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ในวันนั้นให้ดีๆนะครับให้เดินทางย้อนกลับไปในวันที่หนึ่งมิถุนายนใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดสอง สอง สองมิยอ นะ สองมิยอโอเคนะครับ ย้อนกาลเวลากับผมกลับไปครับแวบกลับไป นะครับ วันนั้นมีช่องข่าวอยู่ช่องหนึ่ง อยู่ดีๆก็ประโคมข่าวออกมา มีหมายจับลุงพล ตอนประมาณสักสี่ทุ่ม นะฮะ วันที่หนึ่งโอเคใช่แล้ววันที่หนึ่งวันนั้นผมกับเบ่าต้นอยู่ด้วยกันผมจำได้ละผมเบ่าต้น ดัมมี่อยู่ด้วยกัน รู้สึกมีใครอยู่อีกคนหนึ่งพี่เสน นะครับ เราก็ตกใจครับผมก็เอ๊ะมีเปิดทีวีดูก็มีข่าวออกจริงๆว่า เอ่อวันนั้นรู้สึกพี่มุดากำลังไลฟ์สดอยู่ แล้วอยู่ดีพี่มุดาก็พูดขึ้นมาว่าเอ๊ะทำไมมีข่าวว่ามีหมายจับลุงพลออก เมื่อวันที่หนึ่ง ตอนประมาณสี่โมง นะครับ ถูกไหมฮะประมาณสี่โมง เสร็จแล้ว ทุกคนก็เกิดความประหลาดใจว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่า มันใช่เหรอ ขนาดผมเองยังไม่เชื่อเลยครับทุกท่าน ผมพร้อมจะไปเป็นพยานให้ลุงพลนะครับ ผมพร้อมจะไปเป็นพยานให้กับยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ครับ ทำไมผมถึงกล้าพูดว่าผมไปพร้อมจะเป็นพยาน นะครับ เพราะวันที่หนึ่ง คือวันที่ผม ลุงพล ยูทูบเบอร์หลายๆคนเดินทางไปที่สภ.กกตูม อยู่กับทางตำรวจจนถึงประมาณ สามสี่ โมงเย็น ไปให้ปากคำ นะฮะ ไปให้ปากคำแล้วก็เจอ น้องผู้หญิงคนหนึ่งด้วย อ่า แล้วเจอน้องผู้หญิงคนหนึ่งด้วย ผมกับลุงพลก็ให้ปากคำครับ ทุกท่านครับถ้าวันนั้นมีหมายจับจริง ถ้าวันนั้นมีหมายจับจริงแล้วทำไมตำรวจสภ.กกตูมจึงไม่ควบคุมตัวลุงพล ทำไมถึงไม่ควบคุมควบคุมตัวลุงพล นะครับ อ่าวันนั้นผมอยู่ครับทุกท่านผมอยู่ครับอยู่กับสารวัตรอยู่กับทางตำรวจอีกหลายนายเลยครับที่โรงพักให้การจนถึงประมาณสักสี่โมงเย็นถ้าจำไม่ผิดวันนั้นทางนักข่าวก็ตามมาครับ ขับตามมาจำได้ไหมครับที่ผมบอกผมขับรถหนีกันน่ะ ขับรถหนีกันอุตอุตลุดเลยคือนักข่าวรำคาญนักข่าวเขาตามมา ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเอง ไม่มีการจับกุมไม่มีการแจ้งว่าลุงพลนายชัยพลมีหมายจับนะครับ ลุงพลกับผมก็เลยเดินทางกลับมาบ้านมาใช้ชีวิตปกติ เสร็จแล้วประมาณสี่ทุ่ม อ่าวันนี้มีคดีพระพุทธชินราชนั่นแหละครับคุณอีวาจำแม่นมากนะครับน้องผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามาแล้วผมก็บอกออกไปก่อน นะ อ่านะครับ ผมก็งงครับว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะถ้ามีหมายจับตอนสี่โมงเย็นหรือสามโมงเย็น ตำรวจต้องจับตัวลุงพลที่โรงพักกกตูมพร้อมกับผม นะฮะลุงจิมมี่ก็ขับครับใช่ถูกต้องครับวันนั้นลุงจิมมี่ก็ไป นะครับ ตำรวจไม่ได้พูดอะไรเลยตำรวจไม่ได้บอกอะไรเลยไม่มีการประสานงานมาจากศาลจังหวัดมุกดาหารไม่มีการประสานงานใดๆมาจากทางตำรวจภูธรจังหวัดเลย นะครับทั้งทั้งที่ผู้ต้องหาหรือลุงพลที่คุณอ้างว่าเป็นคนที่ถูกออกหมายจับอยู่โรงพักตั้งแต่เกือบ เอ่อตั้งแต่บ่ายโมงยันบ่ายสี่โมง ไม่มีการจับกุมไม่มีการแจ้งลุงพลกลับบ้านตามปกติกับผม ผมไปหาที่พักนอน นะครับ อยู่ดีๆสี่ทุ่มมีข่าวมาว่ามีหมายจับลุงพลออกแล้วเมื่อวันที่หนึ่งตอนนี้ คำถามว่าในขณะที่ออกข่าวนั้นมีใครยืนยันได้ไหมครับว่ามีหมายจับจริง นะครับ อ่าเดี๋ยวขอตอบคนนี้หน่อย นะครับคุณอรัญญาใช่ไหมเอาสักนิดนึง อ่าคุณอรัญญาพูดได้ถูกครับ นะเอาอย่าเพิ่งไปไหนคนจะหนีใครเขาจะไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติถูกต้องครับพี่น้อง ถูกต้องครับ ไม่มีโจรคนไหนหรอกครับ ที่จะเดินทางไปหาตำรวจ เดินไปถึง กองทัพไอ้ไม่ใช่กองทัพกองบัญชาการใหญ่ของทางตำรวจคือสตช.ไปอย่างเปิดเผย แม้จะมีการเดินทางไปตอนกลางคืนโดยที่ยังไม่รู้เลยว่ามีจริงไม่จริงเดินทางไปพบทนายความที่ปรึกษาของเขา และคนที่พาไปในขณะนั้นก็ไม่รู้ว่ามีออกหมายจับจริงหรือไม่ไม่มีใครยืนยัน จนกระทั่งเช้าของวันที่สองมีคนไปเคาะประตูบ้านเจอแต่คนแก่กับเด็ก ขนขโยงกันไปหมดเป็นสิบสิบคนถึงเพิ่งรู้ครับว่ามีหมายจับจริงครับ นี่พูดตรงๆผมก็เพิ่งรู้จริงๆว่าเออมีหมายจับจริงเว้ย นะฮะ เพราะฉะนั้นวันนั้น เขาพอทราบเขาจึงเดินทางเข้าไปมอบตัว โดยมีคุณสิทธาพาไปมอบตัว ผมก็ติดตามข่าวทุกระยะช่วงระยะเลย นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในการเป็นข่าวทั้งหมด จะมีการแจ้งกองปราบแจ้งสน.ปทุมวันไปจับนู่นจับนี่ โดยมีพี่ชายของผมพี่ออ่างไปแจ้งความจับ อีกแล้วครับท่าน อีกแล้วครับท่าน ถามจริงๆนะครับ ข่าวนี้ถูกปล่อยออกมากี่อาทิตย์แล้วครับ สองอาทิตย์เหรอ สองอาทิตย์ใช่ไหมครับประมาณสองอาทิตย์อาทิตย์กว่า นะครับ เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องออกหมายจับครับ ไม่จำเป็นต้องออกหมายจับ คุณแค่มีหมายเรียกไปถ้าคุณคิดว่าเขาผิดคุณก็เรียกเขามาสอบ มันไม่ใช่ความผิดที่มันจะต้องไปหนีอะไรหรือร้ายแรงขนาดไหน นะฮะ คุณออกหมายเรียกเลยครับเดี๋ยวเขาก็เรียงคิวกันไปหาคุณเองตำรวจครับพี่น้องเอ้ย เขาไม่หนีหรอก เขาบริญาตนะครับ นะครับเขาไปแน่ครับไม่ต้องห่วงครับ นะไม่จำเป็นต้องไปเอิกกระเลิกครับไปประโคมข่าวจะออกหมายจับยูทูบเบอร์จะออกหมายจับคนพาผู้ต้องหาหนี นะครับผมว่ามันไปกันใหญ่นะครับ นะครับ ไม่ต้องออกออกหมายเรียก โถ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  นะครับ นะ ไอ้คนบางคนที่โดนคดีข้อหาเนี่ยหลอกลวง ชาวบ้านชาวช่องไปทั้งประเทศ ยังไม่สลดเลยครับพี่น้อง ไอ้คนที่พยายามจะหลอกลวงคนทั้งประเทศทั้งโลกนี้อะไรครับ ทุกวันนี้ก็ยังไม่สลดเลยครับ ไม่นานครับกรรมมันจะทำตามหน้าที่ของมันมันจะทำหน้าที่ของมัน ทุกท่านไม่ต้องไปเบื่อ นะครับเดี๋ยวคอยดูเวลาที่โดนใส่กุญแจมือ เวลาที่ใครบางคนโดนใส่กุญแจมือนะ ไม่ใช่ฝั่งลุงพลนะหมายถึงฝั่งที่พยายามใช้ความเกลียดชังนำหน้าพวกนั้นนะ นะครับ มันไม่ถูกต้องครับ เกิดศาลสั่งยกฟ้องตำรวจสั่งไม่ฟ้องอัยการสั่งไม่ฟ้องแล้วก็เฮ้อ เฮ้อ คอยดูนะครับ คอยดูนะครับมันก็เงียบอีก มันก็จะทำตัวเงียบๆอีกเพราะอะไรรู้ไหมครับมันพยายามสร้างคอนเทนต์ ไม่มีข่าวอะไรแล้วกับลุงพลเพราะลุงพลวันหนึ่งอยู่แต่ในบ้าน กูใช้วิธีการปลุกกระแสข่าวแบบนี้ออกมาเพื่อสร้างคอนเทนต์ผู้ติดตาม นะครับเข้าไปดูไปฟัง นะพูดอย่างนี้มาหลายวันแล้วครับหลายเรื่องหลายราวที่พูดออกมาก็หายเงียบเพราะฉะนั้นทุกท่านครับไม่จำเป็นอย่าไปหลงเชื่อ นะครับไม่ต้องไปฟัง นะครับไม่ต้องไปติดตาม วันนี้ถ้าตำรวจเขาจะจับเหรอครับ หรือตำรวจเขาสงสัยว่ามีการพาผู้ต้องหาหนีเนี่ยครับ แล้วถ้าเขาเช็คข้อกฎหมายแล้วมีความมั่นใจนะเขาออกหมายเรียกไปแล้ว เชื่อผมเลยนะ นะก็ลองออกหมายเรียกมาคุยได้นี่ ขอเรียนเชิญยูทูบเบอร์มาพูดคุยกันหน่อยว่าวันนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เมื่อสอบข้อเท็จจริงแล้ว ปรากฏว่าไม่มีมูลความผิดหรืออะไรก็ปล่อยตัวออกไป เห็นไหมครับ ปล่อยตัวออกไปแค่นั้นเองครับ นะฮะ แต่ถ้าคุณไปยืนยันเป็นผู้เสียหายในการแจ้งความฟ้องเขา เตรียมรับเละครับ อย่าหาว่าน้องไม่บอกก็แล้วกัน นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับอย่าไปทำเลยครับเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับ นะ ผมบอกตรงๆนะครับคดีนี้ผมก็เชื่อว่าคุณสิทธาเขาไม่กลัวหรอกครับ นะ แล้วผมก็เชื่อว่าลุงพลเขาก็ไม่ได้กลัวหรอกครับยูทูบเบอร์เขาก็ไม่ได้กลัวหรอกครับ นะ นะเพราะฉะนั้นทุกคนครับวันนี้ข่าวที่เกี่ยวกับหมายจับคนที่พาผู้ต้องหาหนี เป็นเพียงกระแสข่าว เป็นเป็นการเขียนข่าวออกมาเพื่อที่จะมีการขายข่าวให้ได้ นะครับถ้าวันนี้ทำได้ทำไปนานแล้วครับ คุณก็รู้นิสัยของเขาครับ คดีเก่าบางอย่างคดีสั่งไม่ฟ้องไปเรียบร้อยแล้วเงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ นะครับ อายุความยังไม่ได้ขาดนะครับ อายุความไม่ได้ขาดนะครับ นะ เพราะฉะนั้นถ้าหากมีคดีความเกี่ยวกับเรื่องออกหมายจับผู้ต้องหาเอ่อหมายจับคนที่พาผู้ต้องหาหนีผมยินดีไปเป็นพยาน ผมจะไปเป็นพยานให้กับลุงพล ผมจะไปเป็นพยานให้กับยูทูบเบอร์ นะครับ ผมจะไปเป็นพยานครับขอให้หมายเรียกผมมาหรือเชิญผมไปผมจะไปพบกับทางพนักงานสอบสวน นะครับ เพราะวันนั้นผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยครับในช่วงต้นๆนะครับผมไปแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องไปในฐานะทนายความหรอกครับผมเชื่อว่าเขามีทนายความดูแลอยู่ นะครับก็เอาผมไปนี่นะไปเบิกความว่าวันนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรลุงพลอยู่ไหนลุงพลไปทำอะไร เออลุงพลเขามีพฤติกรรมการหนีไหมการติดต่อกับทางตำรวจเนี่ยทนายสมเกียรติเป็นคนประสานงานทั้งหมดใช่ไหมใช่ครับ ตำรวจนัดลุงพลไม่ว่าจะกี่นัด ลุงพลไม่เคยขาดนัดเลยครับ นะครับและถ้าหากจะมาไม่ได้จะมีการแจ้ง เหตุผลให้กับทางตำรวจทราบก่อนทุกครั้งโดยมี ผมนี่แหละครับเป็นคนไปประสานงาน ไม่ว่าจะเป็นปทสหรือกกตูม ผมนี่แหละครับเป็นคนไปประสานงาน นะครับ ไม่มีเหตุจูงใจอะไรที่ต้องหนีครับ ทุกท่านเห็นไหมครับหลังจากเข้ามอบตัว หลังจากเข้ามอบตัวปุ๊บมีการไต่สวน ศาลอนุญาตให้ประกันตัวครับ ศาลอนุญาตให้ประกันตัว เท่าไหร่นะแสนห้า นะครับแล้วก็กำหนดเงื่อนไข วันนี้ลุงพลได้ปฏิบัติตนแสนแปดเหรอครับแสนห้ามั้งเอาแสนแปดโอเคนะฮะ วันนี้ลุงพลได้ปฏิบัติตนอยู่ในกรอบของข้อบังคับข้อระเบียบที่ศาลตั้งไว้ ดีเยี่ยมมาก นะครับอยู่แต่ในบ้าน ไม่ได้ไปไหน ออกกำลังกายในบ้านบ้างนะครับลุงนะ ผมเห็นรูปแล้วลุงเหมือนกับดูจะอ้วนๆขึ้นมานะฮะอ้วนๆขึ้นมานะฮะ ถึงแม้ผมไม่ได้ไปหาหรือไม่ได้ไปคุยด้วยนะไม่ใช่หมายความว่าผมไม่สนใจนะคือผมไม่ไปรบกวน เพราะผมก็มีเวลาที่จะต้องไปทำงานอื่นด้วยครับ นะครับเพราะฉะนั้นฝากไปยังพี่น้องยูทูบเบอร์ที่อาจจะถูกเขากล่าวหา ฝากไปยังลุงพลป้าแตนว่าไม่ต้องกลัวครับผมพร้อมจะเป็นพยานให้ลุงวันนั้นลุงกับผมอยู่ด้วยกัน นะครับและอยู่ในความดูแลของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย ถ้ามันมีหมายจับออกมาตั้งแต่สามโมงสี่โมงบ่ายโมงอะไรที่มันบอกนั่นนะครับ ป่านนี้เขาโทรศัพท์มาที่กกตูมแล้วเอ้ยอโหลจับลุงไว้ จับนายชัยพลไว้มีหมายจับจับไว้เลย มันมีที่ไหนล่ะครับ มันไม่มีครับ นะ มันไม่มีครับจนกระทั่งมันมีการยืนยันในตอนเช้าตู่ของวันที่สองอีกทีหนึ่งแค่นั้นจบเพราะฉะนั้นลุงพลขาดเจตนาทั้งหมด และไอ้ภาพถ่ายวิดีโอนั้นผมตลกมากนะ ทุกท่านได้เห็นไหมเห็นไหม เห็นภาพถ่ายไหม คลิปวิดีโอที่เขามีว่าลุงพลเดินมาตรงนี้ขึ้นรถตรงนี้เปลี่ยนเสื้อตรงนี้หรืออะไรเนี่ย เดินกว่าจะมากี่จุดกี่จุดมีกล้องวงจรปิดจนกระทั่งมาถึงสตช เห็นไหมครับทุกคนเห็นคลิปตัวนี้ไหม เห็นภาพไหมเห็นเพจไหม เห็นไหมครับเห็นเนาะ ขอโทษนะครับ แล้วการที่เขา จะไปเปลี่ยนเสื้อตรงนู้นเดินไปขึ้นรถตรงนี้ต่อรถตรงนี้นี่มันผิดกฎหมายข้อไหนอ่ะ มันแสดงเจตนารมณ์ที่เขาจะหนี หมายจับตรงไหนในเมื่อการเดินทางที่เห็นเป็นช่วงๆ เป็นฉากๆก็คือการเดินทางมุ่งตรงมุ่งตรงเข้าสู่สตช นะฮะ ผมก็ไม่เห็นว่ามีพฤติกรรมการหลบหนีหรือพาผู้ต้องหาหลบหนียังไง ขอโทษนะครับขอกระซิบดังๆขอกระซิบดังๆนะครับการที่เขา เดินทางไปพบตำรวจ ตามหมายจับ ซึ่ง จริงๆแล้วการที่ตำรวจจอกหมายจับใครจะต้องเดินดำเนินการในทางลับ จะต้องดำเนินการในทางลับ ต้องเดินเงียบๆมันไม่มีตำรวจในโลกนี้ประเทศไหนครับ ที่เวลาจะมาจับคนมีการประกาศออกข่าว มันไม่มีมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ นะครับมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมันเป็นเรื่องที่ผมเองสมมติผมถูกหมายจับเนี่ย พรุ่งนี้จะมีหมายจับมาจับทนายสมเกียรตินะครับ ถามว่าทนายสมเกียรติเชื่อไหมครับไม่เชื่อครับอยู่ดีๆมีหมายจับ ออกข่าวทีวีว่าจะมีหมายจับมาจับทนายสมเกียรติ ไม่มีครับ มีประเทศไทยประเทศเดียวครับ ที่ปรากฏว่า มีหมายจับโดยมีการสื่อเอาคำว่าเอาหมายจับมาโพธนาก่อน แล้วโจรที่ไหนผู้ต้องหาที่ไหนมันจะอยู่ให้จับล่ะครับพี่น้องเอ้ย นะฮะมีประเทศไทยประเทศเดียวครับที่ตำรวจมีหมายจับแต่ อยู่ดีๆมีนักข่าวมาประโคมข่าวออกไปว่ามีหมายจับผู้ต้องหาพรุ่งนี้จะมาจับนะจ๊ะ เธออย่าหนีนะจ๊ะ พรุ่งนี้หมายจับออกแล้วนะจ๊ะนายก เธออย่าหนีนะจ๊ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะมีหมายจับมาจับเธอจ้ะ นี่มันผิดเพี้ยนนะครับ Thailand only โอ้โหนี่ขอบคุณมากภาษาอังกฤษนิดนึง Thailand only นะครับ มันไม่มีครับ สมมุตินะครับผมเป็นสารวัตรสืบสวนขอออกหมายจับผู้ต้องหาคือนายกที่ค้ายาบ้า ผมต้องไปเงียบๆไปบอกศาลใต้เท้าครับ ผมขออนุญาตนะครับในการออกหมายจับเป็นเครื่องมือในการดำเนินการในการจับกุมคนร้ายคนร้ายคนนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ถ้าไปโดยไม่มีหมายจับเกรงว่ามันจะหนีครับมีประเทศไทยประเทศเดียวครับ ที่ปรากฏว่า มีหมายจับโดยมีการสื่อเอาคำว่าเอาหมายจับมาโพธนาก่อน แล้วโจรที่ไหนผู้ต้องหาที่ไหนมันจะอยู่ให้จับล่ะครับพี่น้องเอ้ย นะฮะมีประเทศไทยประเทศเดียวครับที่ตำรวจมีหมายจับแต่ อยู่ดีๆมีนักข่าวมาประโคมข่าวออกไปว่ามีหมายจับผู้ต้องหาพรุ่งนี้จะมาจับนะจ๊ะ เธออย่าหนีนะจ๊ะ พรุ่งนี้หมายจับออกแล้วนะจ๊ะนายก เธออย่าหนีนะจ๊ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะมีหมายจับมาจับเธอจ้ะ นี่มันผิดเพี้ยนนะครับ Thailand only โอ้โหนี่ขอบคุณมากภาษาอังกฤษนิดนึง Thailand only นะครับ